แล้วก็ฝากเสียงประชาสัมพันธ์นะครับหวานๆนะครับทางซุ้มบูธของไวๆครับตัดภาพตัดเสียงมาที่เดิมแล้วโอ้ย มา สตาร์ทมาไม่กี่วินะครับมา โอ้โหได้เฮได้ครับมาได้เฮอย่างเดียวครับไม่มีสกอร์นะครับ เอาละครับ อิสลามวิทยาลัยครับเดินหน้าเปิดเกม สู้ปูต่อยังไง เอาละมา ไปไหนอ่ะแกนี่แหละมา วิ่งเอาเลยครับแต่จับได้แม่จึงไปทางซ้ายตัดยังไงตามได้ อีกทีแถวสองของห้าแรงทางซ้าย แม่โดนตีนออกไป โหมาหรือยังโซ ลงไปไวก็ต้มหมดตุ้มหายเฮ้ย เอาครับสวนกลับมาอีกทีเลยขวามีหลังมาโอ้ยมีโต้มีเถียงแล้วครับ กูบอกแล้วหนังคนละม้วนกับครึ่งแรกครับเนี่ย มันต้องแบบนี้ครับฟุตซอลอบจมันต้องเล่นให้ มี FC ให้ได้ ขอบคุณนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดน้ำร้อนใส่ไวๆแล้วมันจะ นัว นัว ดึงจับ จิกจิ้มหนี ดึงแหวก โอ้ฟาว ฟาว ฟาวแล้วก็ฟาวครับ เอาละครับคู่มันคู่ต่อไปครับอย่าให้น้อยหน้าน้องๆครับจะไปรุ่นดีกรีสูงขึ้นมาครับในรุ่น 15 ปีรายชื่อเอาหรือยังสิงห์กังวานกับโรงเรียนศาสตร์ศึกษามาแล้วนะครับขอบคุณนะฮะกระชับฉับไวครับบรรยากาศตอนนี้เอาละครับเวลาเดินแล้วเวลาเดินแล้วไง ผมเต้นจะวาย กองเชียร์ของทางด้าน อิสลามวิทยาลัยโอ้โหตอนนี้ ไกลแล้วบอกไกลแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา ทำลายจังหวะไปก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเสียงอาจจะรบกวนพี่น้องรอบแวกใกล้สนามขอประทานอภัยเป็นอย่างที่สุดนะครับดูแลสุขภาพกันไปกับพวกเด็กๆนะฮะกับพวกเราไปด้วย เดี๋ยวขอเวลาไม่นานนี้นะครับพี่น้องที่อยู่บริเวณข้างสนามนะครับไอ้ ตูมเอาละครับต้องรีบต้องเร่งเอาละครับเวลาเดินลาเอาละครับอามากระดกขาตูม เอาครับมา ออกลูกจ๋าเบ๋ อุ้ย หายเครียดเลยครับหายร้อนนะครับ ลืมร้อนลืมเครียดเอาละครับมาเจียดเวลาของท่านมาที่สนามของเรานะครับยินดีต้อนรับให้ตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนะเอาความทุกข์นะความเครียดความร้อนทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้นะ มาเติมให้เต็มนะครับเติมให้เต็มให้มันเยอะนะครับความสุข กับเด็กๆนะครับเอาละครับมาแล้วครับตอนนั้น สิงห์ครับ ว่า อิสลามต้องการ โอ้ย โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลูกเอ๋ยเป็นสกอร์ให้ลุงวอหน่อยว้า โอ้ย บอลก็มันไวๆก็อร่อยข้าวต้มก็ยังไม่ได้กิน เฮ้ย เอาแล้วครับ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 เก็บทุกทางแล้วโอ้ย เดี๋ยวรุ่นต่อไปเล่นให้มันกว่าน้องนะลูกไอ้รุ่น15 18ประชาชนอาวุโสลูกเอาแล้วครับโค้ชให้สัญญาณแล้วครับส่งซิกแล้วครับ ตุ้ม เอาละเป็นครึ่งกินนะครับของทางด้าน เอาแล้วมาแล้วครับ อิสระวิทยาลัยสวนโตกลับมารับเอาตรงกลางเอาละ ย่อไปย่อมาคืนมาเอาข้างหน้าของเรานี่นะเอาละมีโต้ละมีเถียงเอาละแล้วลงเอามาทางขวาว่ายังไงหันแล้วไงเบรกลูก โอ้ย ลืมเครียดลืมร้อนนะครับดูครับพอสนุกครับหิวกินได้ก็กินไปแต่ครับนะกินไม่ได้ก็เสร็จเลย มาไอตัวเล็กไปเฮ้ยเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูไม่ใช่พริกธรรมดานะพริกกะเหรี่ยงโคตรเลยครับ จี๊ดจ๊าดนี่ ตามไหมลูกโอ้โหดูทรงผมว่า เอาแล้วครับ สิ่งข้างว่าดูครับเปลาไม่คอยท่า หนึ่งเท่ากันแล้วนะ เอาละครับมันครับไม่มีสะดุดครับไม่มีสะดุดครับไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยลูก นี่ไวๆก็มันอร่อยทุกรสของเรามันอร่อยทุกคู่แม่เอาอยู่ด้วยกันจะไปนานๆถึงวันที่25รอบชิงเลยนี่ ไวๆอยู่เย็นเลิก หมดเท่าไหร่ไม่ว่านะขอให้น้องนั้นอร่อยแล้วมีความสุขกับฟุตซอลกับอบจโดยท่านนายกวิวัฒน์นิติเศรษฐไทย ของเรา ไปเสียว กินโอ้ย กินก็ไปอร่อยเลยว่าตอนนี้หวาน โอ้ยระวังมาม่ากระชอกนะ เดี๋ยวโดนคนข้างๆนะ คนข้างๆดูด้วย โอ้โหเป็นอะไรที่สะกดสายตานะลืมร้อนลืมเครียดกันไปเลย เดี๋ยวมันก็ไปแล้วมา ดูต่อชมต่อครับหนึ่งเท่าครับตะกร้อหายใจรถตัดคอกันแล้วเฮ้ยไป ไปแก เอาเดี๋ยว หนุ่มๆน้องๆใครอยู่ใกล้ๆสกอร์เปลี่ยนให้หน่อยลูกจ๋าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทานไหวๆหรือยังลูกอ๋อช่วยกันลูกเอ้ยคนไทยเด็กไทยมีน้ำใจนะเตะบอลเก่งเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับ อุ้ยอุ้ยเวลายังมีระวัง เอาละครับ มาเกมพลิกไปพลิกมานะครับ ตามหลังอยู่พักหนึ่งตีเสมอตอนนี้อิสลามใหญ่ขึ้นนำแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่าสิงห์ข้างวัง จะจัดการอย่างไรจากลูกนี้ตรงกลางแทงขวาเข้าไปเข้า ให้โดนบางอบจราชบุรี จะคู่15 ปีพี่เตรียมตัวนะ ทะเบียนบัตรอะไรเตรียมไม้พร้อมเหมือนเดิมนะพลิกพลิก ไวๆพลิก เอาครับเวลาพอมีครับเวลาพอมีแล้วครับ จะจัดการยังไงใจต้องช่องตึงครึ่งจิ้มลูกนี้มา เอาแล้วครับส่วนจะ เฮ้ยตัดครับเฮ้ยเจ้าสองลูกคิดกลับมาที่วิ่ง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ตักมาใส่ใส่ตักลูกนี้เล่าไปกูเอาไปเอาบอกกระตุ้มตูม ยังไม่ได้กินเลยตักมาก่อนมั้งใส่ถุงให้ผมแล้วกัน เฮ้ย ได้กินหรือเปล่าวะเนี่ยเอาปั่นต่อเว้ยอินเตอร์โสมาหรือยังวะ น้องโส โอ้ย โอ้ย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  ไอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม เอาไปไปไป เอา สวนกลับมาเอา แล้วกันแล้วกันโอ้ยนี่ฟังเร็วนี้ยังไง ก็เป็นคิกอินเอาก็ทางเอาก็ขอเวลาพิเศษก็